สวัสดี Family Vlog ผม eyegeat and Guy นะฮะ เรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งในช่วงเวลา ตอนนี้น่าจะ หนึ่งทุ่ม สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะฮะ วันนี้ อากาศเย็น ผมจำเสื้อได้ไหมฮะ อันนี้ American Eagle นะฮะ เสื้อเสื้อที่ผมลงขายนะฮะ เห็นด้านหลังนะ ผมลืมให้ให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ ด้านหลังฮะ อันนี้คือมาถ่ายกันในร้าน ช็อปเสื้อผ้า eyegeat <laughs> ใช้พื้นที่เขานะเสื้อผ้าแล้วก็กางเกงยีนอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยว มีโอกาสก็ ให้ให้ดู เห็นไหม ขอ ขอโชว์เสื้อผ้าก่อน ก่อนเราจะมาฟังคอนเทนต์หรือ กระบวนการตัดต่อภาพงานใหม่ๆที่ผมจะมานำเสนอนะ อันนี้คือริมแดงนะ เห็นไหม อ่า นี่ป้ายหนังนะ ป้ายหนังแบบสมัยก่อนนะ เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ทำมาหากินไม่ทำงานนะ เสื้อผ้าผมก็ขาย โปรแกรมผมก็ทำ ทำหลายอย่าง แต่ ไม่ได้ดีสักอย่าง <laughs> อ่าท่านผู้ชมครับ อ่ะเรามาเข้าเรื่องเลย ตอนนี้ผมอยู่หน้าคอมแล้ว ผมจะมานำเสนองานที่ ผมทำเรียกว่างาน clip art clip art นี่ ทุกคนจะพอเข้าใจได้ว่าจริงๆแล้วมันคือ การตัดต่อภาพ การ collage ภาพ ให้มันเกิดมิติแล้วเกิด ก็เรียกอะไร เกิดมูลค่าที่เราสามารถจะเอาไปทำภาพสกรีน อ่าทำงานสกรีนแยกชิ้นสกรีนได้หรือชิ้นสกรีนโดยที่ไม่ต้องไปทำบล็อกแล้วนะ ทำบล็อกเนี่ยมันจะต้องเป็นอีกแบบหนึ่งถามว่า เป็นยุคสมัยนั้นน่ะ ถามว่าคลาสสิกชอบผมก็ชอบ เอ่อ แต่เวลางานที่มันละเอียดจุกจิกมากๆเลยชิ้นสกรีนมันก็จะถ้าเป็นงานที่ผมออกแบบมันจะค่อนข้างจะติดติดไม่เออเขาเรียกอะไร ความคมชัดจะออกมาไม่เหมือนกันนะอันนี้ผมให้ดูคร่าวๆผมทำประมาณสิบ เอ่อผมทำเป็นเอ่อสไตล์ magazine ดีกว่าสไตล์ magazine ออก ออก week ละหนึ่งภาพ ผมก็จะลง ลงโปรโมท สมมุติว่าผมลงภาพนี้จะเขียนว่า หนึ่งทับสี่ ในเดือนนี้ แล้ว ก็ตอนทำโฆษณาที่ลงขายในออนไลน์กับเพจ Easy ผมก็จะเขียนไว้ว่า จะมีงานที่สองเข้ามาใน สองทับสองทับสี่ ก็เอ่อสี่นี่คือเดือนเมษา เอ่องานที่สองก็เป็นอาทิตย์สัปดาห์ที่สองก็จะเป็นอีกงานหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะให้ผมก็จะปั่นงานเลย ต้องทำให้ทันนะอะไรเงี้ยมันถือว่าเรา กำหนดเวลาให้ตัวเองเพื่อไม่ให้เรา ทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะฮะ เอ่อนี่คืองานที่หนึ่ง คอนเซ็ปต์ผมคือ เอ่อ คอนเซ็ปต์ผมคือ Cloud Girl อันนี้คืองานที่สอง เนี่ยเอ่อ layer พวกนี้มันถูก ถูกแยกจากกันนะ ฟอนต์ layer accessory เอ่อเทคเอ่อจมูกตัดต่อแว่นผมตัดต่อหมดเอ่อ งานบูทรองเท้า งานที่เป็น เขาเรียกของตกแต่งนะฮะ อ่าอันนี้เป็น cowgirl ตัวที่สามนะอ่าเห็นไหมเห็นไหมผมที่ผมติ๊กติ๊กเนี่ยมันถูก layer มันถูก มันถูกแยกไว้ผมคิดคอนเซ็ปต์นี่อาจจะถูกประกาศจับ ส่วนนี้ก็เป็นแม่บ้าน cowgirl แบบแม่บ้านแม่บ้านอ่าเป็น Pants Lady อะไรเงี้ย อันนี้เป็นโจ๊กเกอร์ cowgirl โจ๊กเกอร์ เอ่อโจ๊กเกอร์เนี่ย คิดแล้วปวดหัวเลยทำไมโจ๊กเกอร์แบบทำแล้วมันจบเลยแค่ภาพเดียว ดันต้องมีทั้งภาพสีและภาพขาวดำมันสนุกภาพสีขาวดำก็ ภาพภาพสีก็สวยภาพขาวดำก็สวยทำไมภาพขาวดำมันต้องออกมาด้วยเพราะว่า ภาพที่เป็น เอ่อเดี๋ยวผมจะให้ดูเอ่อให้ดูเดี๋ยวให้ดูต่อไปนะ โจ๊กเกอร์สองภาพอันนี้ผมน่าจะถูกเคยขายได้นะฮะ เอ่อลูกค้าจากต่างประเทศ น่าจะเป็นลูกชายเขาชอบหรือเขาซื้อเก็บที่มันเป็นเรื่องของอ๋อเขาอ๋อเขาเปิด shop ขายอะไรเกี่ยวกับโจ๊กเกอร์เหมือนกันเขาก็เลยซื้อไปเก็บ อันนี้เป็น queen ที่เป็น cowgirl แบบ queen queen อันนี้เป็นลักษณะเหมือน cowgirl แบบ แผ่นเสียงเออเขาเรียกอะไรโรแมนติกแบบ music ย้อนยุคหนึ่งเก้าเจ็ดห้า อันนี้เป็น cowgirl แบบเกม เป็นแบบเออเขาเรียกอะไร Planet อ่า Planet เห็นไหมเยอะมากนะฮะ layer เนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ทำตรงหูตรงหูต้องมาเจาะเอ่อจะมีจะมีรูหูได้ไงก็ต้องสร้างรูขึ้นมาเอ่อดาวต่างๆแม้ว่า ค่อนข้างแบบโอ้ยุบยับยุบยับหนึ่งอาทิตย์ต้องทำให้เสร็จให้ทัน อันนี้เป็นอีก cowgirl หนึ่งเป็นเรื่องของ เอ่อเขาเรียกตัดผมตัดทอนอะไรบางอย่างแล้วผมชอบที่เป็นแว่นตาเขา ผมดูช่วงนั้นดูที่เป็น วัวที่อยู่ในดินแดนที่แบบ หิมะอ่า มันเลยเป็นแบบ ไอเดีย นี่ cowgirl ที่เป็นแบบ ไลท์เป็น cowgirl แบบที่เป็น ยุคสมัยใหม่ เอ่อโซเชียลมีเดียอ่าเป็นแบบ Moment Animal World นะฮะ โอเคอันนี้อันนี้คือภาพจำได้นะจำไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบ present จาก clip art แต่ละภาพแล้วไปอยู่บน product ทำยังไง อ่าเห็นไหม จำได้จำภาพนี้ได้นะนี่คือ mock up ภาพเนี่ย mock up แล้วผมก็เอาภาพที่เป็น cowgirl ภาพแรก เห็นไหม ภาพแรก อ่า cowgirl ภาพแรก โอเค นี่คือภาพแรก ผมก็เลยมาทำ โหลด mock up ลงเสื้อเพื่อ งาน clip art สามารถอยู่บนเสื้อ silk screen สวย เหมาะกับเด็กสไตล์คาวบอยนะ ตอนนั้นทำทั้งมุมรอยยับอะไรอะไรเงี้ยตั้งใจทำมาก เพราะว่าตกงาน เครียดหลายๆอย่างแต่ทำงานแบบไม่เครียดทำงานแบบมีมีมีความละเอียดทำงานแบบควบคุมตัวเองเรื่องเวลาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ใครอยากจ้างบอกได้เลยเครียดแค่ไหน ผม แยกจากกันนะฮะแยกความเครียดกับ กับการทำงานนะฮะ อันนี้คือ เวอร์ชันศูนย์หนึ่งเห็นไหม Edition นะ ผมก็จะลงไว้ว่าอ่านี่หนึ่งทับห้าเอ่อ เดือนมีนา ของ อาทิตย์แรก ส่วนอันนี้เป็น ผมจะลงมันคล้ายๆ magazine นะ ก็คือข่าวด่วน เจ๊คนนี้ก็เป็นเจ้าของฟาร์มวัว เก๋มากใส่เสื้อตัวนี้ที่เราทำลายไว้ให้เขา ผมต้องไปตัดต่อทำคอนเทนต์คิดมากๆเลยเพื่อให้เกิด magazine อีก ส่วนที่เป็น ที่เขียนเนี่ยฮะที่เป็นเทคเนี่ย ผมต้องไปทำใน Photoshop โยกไปย้ายมาทำให้มันชัดขึ้น up scale ขึ้น อันนี้ที่ที่สาม อ่า อันนี้เป็น Vista ผมเป็นแบรนด์ผมนะ Vista G E ก็คือเกตกับ I นะฮะมาต่อข้างหลัง นี้ก็เป็นเห็นไหมเสื้อ นี่นี่เขาเรียก โดนเอ่อถ้าใครดูหนังคาวบอยก็จะมีรางวัลนำจับ <laughs> อันนี้ขึ้นลายน้ำแล้วก็คือเราต้องเสียตังค์เพิ่มนะฮะลายน้ำปกติจะไม่เสียตังค์เพราะว่าจ่าย อันนี้เป็น ผู้หญิง ในจินตนาการ เพราะว่า เอ่อ cat lady ก็คือ แม่บ้านต่างๆนะเห็นไหมผมมาทำเสื้อกออก สังเกตดีๆนะ เห็นไหม เสื้อกออกจำได้ไหม นี่เห็นไหมนี่คือเสื้อ นี่คือลายเอ่อ clip art ทำเสื้อกออก ถามว่ามันอยู่ได้ไง มันมี mockup ฮะ การตัดต่อ ส่วนอันนี้เป็น อืม queen อ่าโอเค เป็น queen ก็คือ เป็น magazine สัปดาห์ ที่สองของเดือน เมษายน โอเค อ่าเห็นไหมภาพที่เป็นโจ๊กเกอร์ทำไมเป็นขาวดำเห็นไหมเห็นโจ๊กเกอร์ไหมฮะ ภาพนี้ผมก็ขายนะ เมื่อกี้ ที่เป็นเรื่องของ clip art ก็มาทำเป็นเสื้อก็ขายนะ นอกจากที่เราจะคิดคอนเซปต์แยกกันมากมายแล้วเราสามารถลงขายที่เป็นโปสเตอร์ได้ เป็นเป็นงาน clip art ลงในเสื้อได้ ขายในเสื้อได้ นี่โจ๊กเกอร์เอ่อเรียกขับเอ่อขับ คราววัวขับ คราวขับ ดูใกล้ดูโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ใกล้ๆ และภาพพวกนี้ที่ผมมาจากไหน ไม่ได้มีอยู่ใน Canva นะ ผมอยู่อีกโปรแกรมหนึ่งที่ผมทำมาก่อนคือ Midjourney Midjourney คือโปรแกรมที่ผมพิมพ์ prompt ทุกคนรู้ไหมว่า prompt คือคำสั่ง สามารถโหลดคำสั่งได้ เราต้องการให้เป็น Batman เอ่อ Batman แบบตอนเด็ก จริงๆแล้วผมทำเนี้ยมาสิบยี่สิบภาพแล้วเลือกหนึ่งภาพเท่านั้นเองที่มัน smooth สุด อยู่กับแมวที่ตัวใหญ่ เอ่อ แล้วก็ ตาต้องสวย เราพิมพ์หมดฮะ เอ่อ ถ่ายด้วย เอ่อ ถ่ายด้วยกล้องยี่ห้ออะไร ใช้ shutter speed อะไรนะ ใช้เลนที่มันเป็นเรื่องของเลนอะไร เอ่อ แล้วก็โฟกัส โฟกัสใน หรือแสง สามสิบ เอ่อ หกสิบ มีมากมายเทคนิคเดี๋ยวผมจะมาอธิบายแล้วก็ให้ผู้ชมได้รู้ว่าว่า ผมถ้าผม อี พี ข้างหน้าผมอาจจะโหลดให้ดูว่า จาก Midjourney แล้วมาที่ Canva เราทำอะไรได้อีก อ่าอันนี้เป็น เป็น Romance Music เมื่อกี้ฮะ Romance Music ก็คือเหมือนเสื้อผ้าที่ เป็นสไตล์แบบ แผ่นเสียง ส่วนอันนี้เป็น สไตล์แบบ อันเดี๋ยวเหมือนมันเดี๋ยวนะผมขอดูอีกที เรียงมันต้องเรียงกันอ้าโอเคเป็นสไตล์ planet ก็คืออวกาศ ผมก็มาทำโปสเตอร์นี้ ส่วนนี้เป็นอย่างที่บอกว่าเป็นไลท์เป็น cow วัวที่มันเป็นแบบ Animal World อันนี้เป็นโปสเตอร์แบบ เป็น New Special Edition นะฮะ นี่ตัดต่อหมดนะฮะหูฟังอะไรต่างๆต้องอีกอันมา แยกอีกอันมีหมวกมี เครื่องเสียงต่างๆผมสามารถ ทำสีสันให้ มีความสวยสด หรือสีอีกแบบก็ได้เห็นไหม เห็นไหมฮะ ว้าวถูกไหม ผมว่า happy นะถ้าคน มาทำงานกับโปรแกรมที่เราถนัดนะแล้วสามารถใส่อะไรไปก็ได้ แล้วมันเกิดสิ่งสวยงามหรือเกิดสิ่งใหม่ๆ อ่าอันนี้คือ อันนี้คือเพจโฆษณาที่ผมต้องลงใน ในขายใน Etsy นะ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมลงขายใน Etsy ผม นะผมเขียนเนี่ยผมขายใน Etsy เขียนว่า Etsy www Etsy เห็นไหม Etsy dot com นี่คือลิงก์นะฮะผมจะกดไปแล้วไปที่ Etsy เลยแต่ยังไม่กดนะ <laughs> ทุกคนต้องทำความเข้าใจ อันนี้ก่อน ทำไมผมต้อง มาลงเพจโฆษณาอีกแบบนึง ผมว่าทำให้ลูกค้า คิดแทนลูกค้า จะ Edition ศูนย์หนึ่ง โมเดลชื่ออะไรคือคุณวัวคนนี้ชื่ออะไรที่มันอยู่ในภาพนี้เขาจะมีชื่อของเขานะผมก็ใส่ชื่อคือภาพนี้แล้วก็ลงใน mock up ก็คือเสื้อ เสื้อยืด เป็นแฟชั่นนะฮะ อันนี้เหมือนกันคุณวัวนี่คุณวัวเนี่ยคุณ cow เอ่อคุณ cowgirl นี่ชื่ออะไร คุณมาแต่งตัวแล้วเกิด ว้าว คุณเกิดมูลค่าคุณก็ อยู่ใน mock up ก็คือเอาไปสกรีนเสื้อเรียก clip art สามารถสร้าง product ต่างๆนอกจากเสื้อกระเป๋าก็ได้นะฮะ เห็นไหมฮะ ก็มีชื่อศูนย์สี่อะไรเงี้ย กระตุ้มส่วนอันนี้โจ๊กเกอร์ clip art ก็คือ มิสเตอร์คาวเกิลศูนย์หกนะฮะเป็นโจ๊กเกอร์ มีทั้งขาวทั้งดำนะผมลงทั้งสองเวอร์ชัน อันนี้เป็น queen อันนี้เป็นออกแนวคลาสสิกนะเสื้อผู้หญิงผู้หญิง อันนี้เอ่อเป็นเสื้อเด็ก อันนี้ก็ อันนี้จะเป็นวงกลมเห็นไหมมันผมว่ามันเก๋ดี เขาไม่ใส่แว่นเห็นไหม จาก present ที่ไม่ไม่ไม่ใส่แว่นแล้วก็พอใส่แว่นเสร็จก็มาลงในเสื้อเจ๋งไหม อ่าเห็นไหมสวยไหมฮะ คร่าวๆเนี่ยนี่คือเพจที่ไม่ได้ยังไม่ได้แต่งนะ เอามาให้ดูว่าเนี่ย มี present ว่าเด็กจริงๆใส่เสื้อแล้วเป็นยังไงนึกถึงลูกเรานึกถึงที่จะซื้อไปให้เด็กๆนะฮะเห็นไหมโจ๊กเกอร์สวยไหมฮะ ผมขายได้ไงโจ๊กเกอร์ <laughs> เห็นไหมโจ๊กเกอร์แบบสี น้องผู้หญิงใส่โจ๊กเกอร์แบบขาวดำน้องผู้ชายใส่ มันจะโหลดช้าหน่อยนะจะรอชัดนิดนึง ส่วนอันนี้อ่า คู่ love คู่ love คู่ love ก็ใส่แบบ queen แล้วก็ใส่แบบที่พาเน็ตแบบเล่นเกมเจ๋งไหม คิดออกไหมอันนี้ก็ cowgirl แบบ ฟุ้งซุ้งฟุ้งซ่าน <laughs> แบบวัยรุ่นวัยรุ่นไม่ใช่ฟุ้งซ่านนะแบบวัยรุ่นนะแบบเขาเรียกอะไรอะ กิ๊บเก๋อ่า อันนี้น่ารักผมชอบ Animal World Animal Planet World ชอบนะชอบน้องวัว <laughs> น้องวัวมอง product อยู่ อันนี้เห็นไหมไม่มีเสื้อแต่ผมเอาไปใส่ให้เห็นไหม mock up ทำยังไงผมไปอันนี้บางทีมันก็ไม่ได้มี mock up โยนไปนะฮะผมต้องเอาไป retouch ใน Photoshop ต้องทำรอยยับต้องอะไรอีกมากมาย เห็นไหมว่ามัน ไม่หมูนะ ค่อยๆศึกษาไปนะฮะ อันนี้เป็น ทักษะคร่าวๆในเรื่องของการศึกษาใน โปรแกรม Canva แล้วรูปที่ออกมาจาก Midjourney แล้วก็เอามาสร้าง รูปมันมาแค่วัวนะอย่างที่คนเห็นนะว่าเป็นวัวหน้าวัวมีแค่หน้าวัวมันมีแค่หน้าหน้าคุณวัว เอ๊ะหน้าคุณวัวอยู่นะเอ่อมีแค่หน้าคุณวัวมันมีแค่หน้าคุณวัวแบบนี้ เอ่อเหลืออีกหกนาทีกว่าๆก็จะหมดเวลา present นะ จริงๆแล้วรูปมาแค่เนี่ยมีแค่หน้าพี่วัวคนมีแค่หน้าพี่วัวแบบเนี้ยแล้วผมก็เอามาแต่ง นะ มีแค่หน้าพี่วัวอย่างเดียวเลย เนี่ยหน้าพี่วัวเนี่ยหน้าหน้าเพียวๆเลยเป็นโจ๊กเกอร์ได้ไหม สนุกไหมฮะ <laughs> ลูกผมชอบถ้าลูก เล่นคอมไปแล้ว ยังไงเดี๋ยวผมขอจบ เวอร์ชัน clip art นี้ก่อน เอ่อ present ให้ทุกคนดูนะฮะ แล้วก็อย่าลืม American Eagle นะฮะ <laughs> ทำหลายอาชีพ เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ได้ทำงานไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วดูดูวิธีที่ผมทำว่ามันต้องมีความรู้แค่ไหนมีทักษะแค่ไหนนะฮะ ทุกวันนี้ไม่เหลือไม่ไม่เหลือสิ่งแวดล้อมรอบข้างแล้วเพื่อนฝูงก็จะเหลือแต่คอมพิวเตอร์ Lenovo ที่อยู่กับผม ขอบคุณมากนะคุณ Lenovo ขอบคุณท่านผู้ชมนะฮะ ถ้ายังติดตามอยู่ ผมรบกวนนะฮะ ช่วยกันกด subscribe นะฮะ subscribe ให้ผมหน่อย ผมจะได้มีกำลังใจในการ มาทำคลิปที่ดีๆ แล้วก็มีไอเดียที่ให้ทุกคนจะได้แบบนึกออกว่าจะทำ product อะไรขายในออนไลน์ หรือขายจากชีวิตจริงหน้าร้านจริงก็ได้นะฮะ หรือ ดาวน์โหลดเอามาให้ทุกคนเอาไปทำอย่างอื่น พ่อค้าแม่ค้า หรือทุกคนที่ต้องการ everything in Jingle Bell <laughs> ขอบคุณมากครับ จาก Family Vlog eyegeat and Guy นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้า เสื้อผ้า อาจจะเปลี่ยนใหม่ วันนี้ผม ตัดต่อมาสามคลิปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันอีกทีนะฮะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย